ว้าวมากมิวนิษฐาขอแซบเบาๆโชว์เอวบางเฉียบ ใจละลายไปหมดเลย มิวนิษฐาขอแซบเบาๆเสื้อครอปโชว์เอวบางเฉียบ ควงแขนสามีและลูกสาวดูงานศิลปะ นางเอกสาวพ่วงตำแหน่งคุณแม่ลูกหนึ่ง มิวนิษฐาภรรยาสุดที่รักของเซนทราพุทธที่นับวันความสวยยิ่งเปล่งประกายมากขึ้นจริงๆ และดูเด็กลงเรื่อยๆอีกด้วย เรียกว่ามองมุมไหนก็น่ารักสดใสไปหมด แต่บอกเลยว่าภาพเซตล่าสุดของเธอนั้นทำใจสั่นไปเบาๆเหมือนกัน เพราะมิวนิษฐามากับเสื้อครอปตัวจิ๋วโชว์หุ่นสุดเป๊ะที่มาพร้อมกับเอวบางเฉียบกำลังยืนดูงานศิลปะสุดเท่ หลายคนเห็นแล้วต่างบอกเลยว่าคุณแม่สวยและน่ารักมากๆ และดูน่ารักคูณสามเข้าไปอีก เมื่อแม่มิวกำลังเล่นอยู่กับลูกสาวน้องมารินและสามีสุดที่รักต้องบอกว่าภาพเซตนี้นั้นหลายคนเห็นแล้วต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าแม่แซ่บมาก ขอขอบคุณภาพมิวนิษฐาเซนทราพุทธน้องมาริน ภาพแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ